แฟนๆ ขอ Dino Crisis Remake แต่ Capcom บอกเอาเกมนี้ไปแทนก่อนละกันนะ เกม ไอ พี ใหม่ตัวนี้นะครับจะน่าสนใจแค่ไหนขอเชิญพบกับ Exoprimal Video Review ในโลกอนาคตปี สองพันสี่สิบ เกิดปรากฏการณ์ portal ที่ใช้เดินทางข้ามมิติที่เรียกว่า Vortex ปรากฏขึ้นบนโลก ฝูงไดโนเสาร์จำนวนมหาศาลและ Neosaurs ไดโนเสาร์ดัดแปลงพันธุกรรมที่กลายพันธุ์เพราะสารเคมีนะครับจนทำให้โลกถูกรุกรานอย่างหนัก มนุษยชาติหาทางตอบโต้ด้วยการใช้ Exo Fighters นะครับกองกำลังทหารที่ใช้ Exosuits ชุดเกราะที่ผลิตโดย ไอ บี เอส Corporation และยังพัฒนาปัญญาประดิษฐ์อย่าง Leviathan ขึ้นมานะครับเพื่อช่วยเหลือ Exo Fighters โดยการทำนายอนาคตว่า Vortex ครั้งต่อไปเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ไหน แต่เทคโนโลยีเหล่านี้ก็ถูกต่อต้านโดยกลุ่มทหารรับจ้างและบริษัทเอกชนที่หวังจะหาข้อมูลและกำไรให้ตัวเองเวลาผ่านไป สาม ปีนะครับ เรื่องราวในปี สองพันสี่สิบสาม เราในฐานะ Exo Fighters หน้าใหม่ได้เข้าร่วมกับหน่วย Hammerheads ขณะที่ปฏิบัติภารกิจนะครับ ยานของหน่วยเราก็เกิดอุบัติเหตุจนตกลงไปบนเกาะบิกิตัว ในขณะที่สมาชิกคนอื่นเนี่ยปลอดภัย แต่ว่าเราในฐานะตัวเอกกลับพบกับลีเวทานที่บังคับให้เราย้อนกลับไปในปี สองพันสี่สิบ และเข้าร่วมกับเกมสงครามอย่าง War Game และเราจะได้เจอกับหน่วยรบอีกหน่วยที่จะสอนให้เราเข้าใจเกี่ยวกับ War Game คำถามก็คือทำไมลีวาธานถึงบังคับให้ทุกคนเข้าร่วม แถมยังเป็นวันและเวลาเดียวกันอีกด้วย เบื้องหลังความจริงของเกาะบิกิตัวคืออะไรกันแน่นะครับทำไม เอ ไอ อย่างลีวาธานถึงบังคับให้ทุกคนย้อนเวลากลับไปเริ่ม War Game ในวันและเวลาเดียวกัน นี่คือเรื่องราวที่เราจะต้องหาคำตอบกันในเกมนี้ ถือเป็นเนื้อเรื่องที่ Capcom เนี่ยพยายามหา way ในการทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับสำหรับ Exoprimal จะมาในแนวจักรวาลคู่ขนานนะครับผมการเดินทางข้ามเวลาอะไรพวกนี้เลย และความพยายามของทาง Capcom ที่ผสานเอาเกมเนื้อเรื่องมารวมไว้กับเกมออนไลน์ multiplayer ก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งจะว่ามันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเลยก็ได้นะ แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณจะปลดล็อก cutscene เนื้อหา หรือว่าไฟล์เอกสารต่างๆในเกมนี้ คุณจำเป็นจะต้องไปเล่นในโหมด Dino Survival ที่เป็นโหมดเกมเพียงโหมดเดียวในตอนนี้ และเมื่อเล่นจบก็จะได้ข้อมูลเนื้อเรื่องของเกมมาเรื่อยๆ มันคือการให้ผู้เล่นเนี่ย grinding ซ้ำๆนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การ grinding เพื่อฟาร์มของฟาร์มเลเวล แต่มันคือการ grinding เพื่อปลดล็อกเนื้อเรื่อง ผมว่าอันนี้นี่ create มากนะ คือเราไม่รู้เลยว่าเกมการเล่นรอบไหนของเราเนี่ยจะทำให้เราปลดล็อกเนื้อหาใหม่ เกมมันไม่ได้บอกนะครับ กลายเป็นว่าทุกๆ รอบการเล่นเนี่ยเราอาจจะเจอไฟล์เอกสารขยายเรื่องราวนะครับ หรือแม้กระทั่งการเจอศัตรูสายพันธุ์ใหม่ๆด้วย แต่ก็ขึ้นอยู่กับภาพรวมของเนื้อเรื่องที่เราปลดได้นะครับ ก็จะมี Story Progression มันจะมีหลอดบอกชัดเจนเลยที่หน้าเมนูของเกม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมว่าเขาเสี่ยงมากนะที่จะใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ เพราะว่าการ grinding หรือว่าการเล่นซ้ำๆเนี่ยนะฮะธรรมดาหลายคนก็อาจจะไม่ชอบอยู่แล้ว แต่นี่มันคือการ grinding นะเพื่อปลดล็อกเนื้อเรื่อง ก็ต้องบอกว่าใจกล้ามากๆ แน่นอนว่าดีไซน์ gameplay และความสนุกของมันเนี่ยจะต้องดีพอด้วย อันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้เล่าในช่วงของการนำเสนอและ gameplay แต่สำหรับเกมนี้นะครับคอเนื้อเรื่องของมันก็ถือว่าวางบทมาดีมาก เขาเล่นกับการย้อนเวลานะครับการเดินทางข้ามเวลาได้ดี แต่ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่หัวช้าแบบผมเนี่ยนะครับอาจจะตามเนื้อเรื่องบางส่วนไม่ค่อยทัน ต้องวนอ่านไฟล์หลาย ๆ ไฟล์ หรือว่าดูฉาก cutscene ซ้ำสักรอบ สอง รอบ ถึงจะพอปะติดปะต่อข้อมูลได้ ผมที่หัวช้าๆยังรู้สึกว่ามันเขียนบทมาดีมาก และที่สำคัญก็คือหากเราคิดว่าตกหล่นอะไรไป ไฟล์เอกสารทุกไฟล์ cutscene ทุกฉากนะครับเราสามารถไปดูซ้ำในเมนูได้ทั้งหมด ผมอยากให้ทุกเกมมาทำเนื้อเรื่องกับการย้อนดูได้แบบนี้จริงเผื่อเราไม่เข้าใจอะไรเนี่ยจะได้เข้าไปดูเองเรียนรู้เองนะครับสรุปแล้วก็คือผมชอบเนื้อเรื่องของเกมนี้มากๆนะทั้งเนื้อเรื่องหลักของมันแล้วก็วิธีการนำเสนอเลย จะมีข้อเสียก็ตรงที่มันต้องเล่นซ้ำๆกันยับๆนี่แหละครับเราถึงจะได้เห็นฉากใหม่ๆ หรือว่าอะไรใหม่ๆนั่นเอง
Check the rest of that fire. Chief, he just... He's gone. But we're not cooked yet.
เมื่อฉากหลังในเกมเป็นโลกยุคอนาคตนะครับช่วงปี สองพันสี่สิบ ถึง สองพันสี่สิบสาม เนี่ยถ้ามองเทียบกับโลกความเป็นจริง ก็เท่ากับว่ามันคือโลกอนาคตของเราในช่วงเกือบๆ ยี่สิบ ปีข้างหน้านี้ ผมว่าเทคโนโลยีในเกมมันดูไกลเกินกว่านั้นไปนิดนึงนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมชอบดีไซน์หุ่นต่างๆในเกมนี้มากนะแต่ละตัวเนี่ยมันมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ที่เรารู้สึกว่ามันเท่ดีใครเป็นสายรักหุ่นยนต์หรือว่าธีมไซไฟเนี่ยผมว่าเกมนี้คุณอาจจะชอบก็ได้ในเรื่องของกราฟิกและงานภาพแน่นอนว่านี่ก็เป็นผลผลิตของ Engine ลูกรักประจำค่ายอย่าง อาร์ อี Engine นะครับหลังจากนำมันไปเฉิดฉายใน Street Fighter หก มาแล้ว กับเกมนี้ก็ยังทำได้ดีไม่แพ้กันครับและผมว่าพวกใบหน้าท่าทางการแสดงอารมณ์บางจุดบางช่วงเนี่ยมันทำให้เราอินกว่า Street Fighter หก ได้ด้วยนะแต่ติดอย่างเดียวก็คือ Capcom เนี่ยเขาสร้างเกมที่ตัวละครเราหมายถึงผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยครับสร้างตัวไปมีบทบาทในเกมเขาจะไม่ใส่เสียงพากย์อีกแล้วนะครับเหมือนตอน Street Fighter หก เป๊ะเลยแต่ก็ยังดีตรงที่ว่าคราวนี้พวกตัวละครอื่นๆเนี่ยเขาจะมีบทบาทเยอะกว่าเดิมมากแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเอกของเราเนี่ยมันจืดจางมากๆนะครับแถมการสร้างตัวละครเนี่ยก็ปรับแต่งได้ไม่เยอะด้วยบางฉากนี่เอาซะคิดว่าเราเป็นตัวประกอบไปเลยนะบรรยากาศการเล่นของเกมนะครับให้ลองนึกภาพว่ามันคือเกมสไตล์ Horde Shooter นะครับที่มีฝูงศัตรูดาหน้าเข้ามาให้เรายิงกันยับยับแบบ World War Z แต่เกมนี้เนี่ยจะเป็นฝูงไดโนเสาร์แทนบางฉากเนี่ยบอกเลยว่าอลังการมากๆนะโผล่ออกมาเหมือนก๊อกน้ำรั่วแต่น่าเสียดายที่ผมรู้สึกว่าพลังโจมตีของเราเนี่ยมันดูไม่ค่อยสะใจนะครับหรือว่ารุนแรงสักเท่าไหร่เหมือนยิงเศษกระดาษเล่นนะครับบางทีแต่ว่าจังหวะนัวๆอะไรก็คือมันจริงนะแต่มันก็ไม่ใช่เกมเล่นระบายอารมณ์ขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำตาม Objective หรือว่าหลุดเดี่ยวไปจนเพื่อนช่วยไม่ได้เนี่ยรับรองว่าโดนรุมถึงแน่ๆมันยังคงเป็นเกมออนไลน์นะครับที่อาศัยทีมเวิร์กอยู่ดีเพียงแต่ว่าใส่ความเป็น พี วี อี เข้ามาด้วย ก่อนอื่นต้องอธิบายกันก่อนนะครับสำหรับเกม พี วี พี วี อี นะครับก็คือรูปแบบเกมมันเป็นการแข่งขันผสมกับการปะทะกันกับผู้เล่นด้วยกันเอง ในหนึ่งด่านใหญ่ๆเนี่ยจะมีด่านยิบย่อยให้เราลุยไปเรื่อยๆนะครับโดยในระหว่างการเล่นจบแต่ละด่านย่อยเนี่ยก็จะมีระบบคอยบอกว่าทีมเราช้ากว่า หรือว่าเร็วกว่าทีมศัตรู แล้วก็เห็นเป็นภาพโฮโลแกรมขึ้นมาเลยจนไปถึง Final Stage นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่เราเลือก ถ้าเราเลือกเป็น พี วี พี ตอนเริ่มนะครับผม เรากับทีมศัตรูเนี่ยจะเจอกันได้ สู้กันได้ แล้วก็เปิดฉากยิงกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น พี วี อี เท่านั้นเนี่ยเราก็แค่แข่งขันกันทำ Objective ให้จบเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อย work นะ ก็คือคนเนี่ยน่าจะชอบ พี วี อี มากกว่า ไม่ต้องไปแข่งกับใคร สู้เอามันเท่านั้น แต่หลังจากได้ลองเล่นแล้วเนี่ยผมก็ชอบมากๆนะครับ กลายเป็นว่าผมเลือกเปิดโหมด พี วี พี ไว้ตลอดเลย แถมการเปิดโหมด พี วี พี เนี่ยมันยังเป็นการเพิ่มโบนัส เอ็กซ์ พี ให้เราด้วย และผมว่าความสนุกจากการเล่น พี วี พี เนี่ยมันมากกว่าโบนัส เอ็กซ์ พี ที่ได้มาซะอีก แม้จะเป็นตัวเกมแบบ Live Service นะครับที่มีแผนการอัปเดตซีซั่นใหม่ๆตามมาอีกมาก แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเล่นเพลินเล่นสนุกแล้วก็คุ้มค่าแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อหรือเล่นจาก Game Pass ก็ตาม เพราะว่าการปลดล็อก Progression ด้วยการเล่นซ้ำเนี่ยทำให้เราอาจจะเจอของใหม่โดยไม่ได้ตั้งใจ และทุกรอบก็จะมีของตอบแทนที่คุ้มค่าเสมอไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะหุ่นแต่ละตัวก็จะใช้ค่าประสบการณ์แยกกันด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากปลดล็อกความสามารถหุ่นตัวนั้นให้เก่งมากยิ่งขึ้น ก็เท่ากับว่าคุณจะต้องเล่นมันซ้ำๆหยิบมันบ่อยๆ ซึ่งบางทีก็เป็นไปได้ยากถ้าเกิดว่าไม่มีตี้ประจำนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าหุ่นเล่นรอบไหนบ้าง ก็อย่างที่รู้กันนะว่าทั้งโลกเนี่ยหัวใจ carry มาก บางทีเข้ามาในโอ้โหหยิบ Assault กันยกทีม ต้องมานั่งสื่อสารให้เปลี่ยนคลาสเล่นกันนะครับแล้วก็เมื่อหุ่นเลเวลสูงเนี่ยก็จะมีการปลดล็อกระบบอย่าง Rig หรือว่าโมดูลอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่ยิ่งทำให้มันเก่งขึ้นไปอีก ทำให้มันเล่นง่ายขึ้นไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเลเวลหุ่นยิ่งสูงก็ยิ่งดี แต่ก็นั่นแหละนะครับ มันก็คือการ grinding เล่นซ้ำรัวๆ จนกว่าคุณจะเบื่อกันไปข้างหนึ่งดีๆนั่นเอง ด้วยความที่เป็นเกม Live Service นะครับทำให้เราต้องจับตาดูกันยาวๆ ว่าเกมนี้ในระยะยาวเนี่ยจะเป็นอย่างไร เอาแค่ตอนนี้เขาก็ปูเส้นทางไปถึงซีซั่นสามกันแล้วนะครับ แถมเตรียม collab กับเกมในค่ายอย่าง Monster Hunter แล้วก็ Street Fighter หก ด้วย งานนี้ไม่รู้ว่าถ้าเอา Resident Evil มาได้เนี่ยเขาจะเอามาหรือเปล่านะครับ แต่เอาเป็นว่าความคุ้มค่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับความชอบ ส่วนตัวเนี่ยผมเล่นบน Game Pass ก็โอเคนะครับ สนุกมาก ซื้อไม่พอเติมอีก ห้าร้อย ด้วย ปลดล็อกหุ่นล่วงหน้า ขี้เกียจฟาร์มนะครับผม แต่ถ้าเล่นบน พี ซี ซื้อขาดเลยเนี่ยก็ พันเก้าร้อย ผมว่ายังตัดสินตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันยังมาไม่ครบ แต่ถ้าซัดแค่เนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าเล่นกันจนคุ้มราคาอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่เบื่อไปซะก่อนนะ แถมมันยังมี Battle Pass ไหมซื้อแยกอีก เออให้ตายเถอะแต่อันนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนนะครับ ใครชอบก็จ่าย ไม่ชอบก็ไม่ต้องจ่ายครับ เรื่องแฟชั่นเนี่ยไม่มีก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับการเล่นขนาดนั้น และตอนที่เราลงรีวิวตัวนี้โหมด พี วี อี ล้วนๆนะครับ อย่าง Savage Gauntlet ก็น่าจะมาแล้วด้วย ก็น่าจะช่วยเพิ่มความสนุกให้กับตัวเกมมากยิ่งขึ้นครับ
Summoning Pteranodon.
ยิงแหลกแต่ห้ามถอดสมองมันน่าจะเป็นคำนิยามสั้นๆที่ผมมอบให้กับเกมนี้ เกมนี้นะครับคือเกม multiplayer ที่แข่งขันกันด้วยความเร็วแบบ ห้าปะทะ ห้า เป้าหมายของทั้ง สอง ทีมก็คือในฉากย่อยช่วงแรกเนี่ยเราจะต้องกำจัดฝูงไดโนเสาร์เพื่อเคลียร์ฉากไปเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่ใช่การถอดสมองยิงกันขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเกมนี้อาจจะต้องซีเรียสกันตั้งแต่เรื่องหุ่นที่ใช้ในการเล่นแต่ละรอบเลยก็ว่าได้ในฉากย่อยนะครับผมการกำจัดไดโนเสาร์นั้นจำเป็นจะต้องจัดการตาม Objective ที่ระบบกำหนด อย่างเช่นอาจจะต้องยิงพวก raptor หนึ่งร้อย ตัว สองร้อย ตัว ไปจนถึงพันตัว หรือว่าบางฉากก็จะเป็นการยิงเทอราโนดอน ห้า ตัวถึงจะผ่านเป็นต้น โดยรายละเอียด Objective เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่ไม่ใช่เกมยิงแบบชิวๆ บางคนยิงแทบตายก็สงสัยเอ๊ะทำไมมันไม่ผ่านสักที ก็มันจะไปผ่านได้ยังไงครับในเมื่อตัวที่มันต้องฆ่าเนี่ยยังไม่มีใครสนใจหันไปยิงเลยด้วยซ้ำทีนี้เมื่อผ่านด่านย่อยมาแล้วนะภารกิจสุดท้ายก็จะเป็นโหมดแบบกำหนดเองได้ ว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบ พี วี อี หรือ พี วี พี เจอผู้เล่นอื่น หรือเลือกได้เลยว่าจะสุ่มนะครับซึ่งมันแทบไม่ต่างกัน เพราะว่าตอนที่เราเล่น พี วี อี เนี่ยเราจะเห็นภาพโฮโลแกรมฝั่งศัตรูอยู่ดีว่าเขาทำอะไรถึงไหนแล้ว แค่เราจะไม่ได้ยิงสู้กันเท่านั้นนะครับเน้นทำ Objective แข่งกันเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าทีมเวิร์กเราแพ้ก็คือแพ้อยู่ดีนั่นแหละครับแต่ที่งงก็คือถ้าเราเลือกแบบ random หรือว่าการสุ่มเนี่ยเราจะได้โบนัสค่า อี เอ็กซ์ พี เพิ่มด้วย แต่ถ้าเลือกแบบใดแบบหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ได้โบนัสนะครับก็สงสัยว่าเขาอยากให้คนเล่นแบบสลับกันไปมานะครับระหว่าง พี วี พี และ พี วี อี ดังนั้นความสนุกของเกมนี้จึงอยู่ที่ทีมเวิร์กนะครับหลายคนฟังแล้วก็อาจจะเอียน ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นนะครับจนกระทั่งจับจุดและเทคนิคของเกมได้ หุ่นแต่ละตัวเนี่ยจะมีบทบาทและหน้าที่สำคัญเป็นของตัวเองทั้งสิ้น และในบางฉากหุ่นบางตัวจะเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นมากกว่า เช่นในกรณีที่ด่านนั้นนะครับข้อกำหนดคือกำจัด raptor หนึ่งพัน ตัว อันนี้ไม่มีหุ่นตัวไหนจะดีไปกว่าเซเฟียที่เน้นการต่อสู้ระยะประชิดอีกแล้ว แต่ถ้าเจอเงื่อนไขที่ต้องยิงศัตรูที่บินได้ หุ่นที่ติดอาวุธปืนอย่างบาราชจะโดดเด่นขึ้นมาทันที หรือมือ sniper อย่างวิจิแลนก็จะโดดเด่นในด้านการยิงไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ หรือเด็ดหัวทีมตรงข้ามกรณีเล่น พี วี พี นะครับทำให้ผู้เล่นต้องคอยดูตลอดเวลา ว่าสถานการณ์นี้หุ่นตัวไหนถึงจะ work และมันไม่ใช่แค่กับสายลุยเท่านั้นนะเพราะว่า tank กับ support เองเนี่ยก็มีหุ่นที่มีทีเด็ดในแต่ละสถานการณ์ที่ต่างกันไปด้วย โดยเราสามารถเปลี่ยนหุ่นในระหว่างการเล่นได้ตลอดเวลานะครับเพียงแต่มันจะใช้ cooldown และแอนิเมชันสลับหุ่นที่กินเวลานาน ถ้าเปลี่ยนตอนเล่นเนี่ยเราอาจจะโดนไดโนเสาร์รุมถึงไม่ก็เสียเวลาทำภารกิจไปซะเปล่าๆแทนก็ได้ มีบางช่วงบางฉากนะผมที่ไดโนเสาร์ไซส์ยักษ์เนี่ยออกมานะครับอย่างเช่นอังกิโลซอรัสนะก็อาจจะต้องช่วยกันรุม หรือว่าโจมตีจุดอ่อนนะครับคือบางช่วงในการสู้กับพวกไซส์ยักษ์เนี่ยผมนึกว่าเล่น Monster Hunter ฉบับมีปืนอยู่นะเขาก็แอบใส่กลิ่นอายเกมของตัวเองลงไปพอสมควรเลยทีเดียว อย่างที่บอกนะครับว่าหุ่นแต่ละตัวเนี่ยจะมี progression แยกเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเลเวลหรือว่า Rig กับโมดูลเลเวลหุ่นที่มากขึ้นนะครับจะเป็นการปลดล็อกรางวัลแล้วก็เงิน ส่วน Rig และโมดูลเนี่ยถือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้หุ่นตัวนั้นเก่งขึ้น แล้วก็มีสไตล์การเล่นที่ต่างกันไป Rigs เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้ โดยมันจะเหมาะกับหุ่นแต่ละประเภทที่ต่างกัน อย่างเช่น shield หรือว่าโล่เสริมที่เหมาะกับพวกแท้งนะครับมี catapult ตัว boost การกระโดดที่ทำให้การเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับหุ่นสาย support ที่ใช้หนีตัวเองจากวงล้อม หรือว่า Ace นะครับผมที่ใครใส่ก็ได้ช่วย heal ยามฉุกเฉินแล้วแต่ตัวผู้เล่นจะสะดวกเลย นอกจากนั้นนะครับยังมีอุปกรณ์ craft ชั่วคราวที่จะมาช่วยเสริมแกร่งการต่อสู้ทั้งกำแพงป้องกันยกตัวเองขึ้นสูงนะครับหรือว่าแพลตฟอร์มที่ใช้ลอยตัวได้ อันนี้ sniper ใช้นี่แจ่มมากๆนะครับผมแล้วก็มีป้อมปืนด้วย คือทั้งหมดนี้มันทำให้gameplay การเล่นสนุกขึ้นเนี่ยยังไม่พอ แต่ว่าหากใช้อย่างชาญฉลาด มันจะทำให้เราเคลียร์ฝูงไดโนเสาร์ได้ไวกว่าทีมตรงข้าม หรือใช้เอาเปรียบฝ่ายตรงข้ามเลยก็เป็นได้ ส่วนของโมดูลนั้นนะครับในเกมนี้จะเปรียบเสมือนกับการปลดล็อกทักษะ skill เสริมของหุ่นตัวนั้นๆ โดยโมดูลระดับสูงของหุ่นนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้เลเวลที่สูงพอสมควร แต่มันก็คุ้มค่าในการปลดล็อกนะเพราะมันจะทำให้การโจมตีรุนแรงขึ้นมาก มันก็คือการเล่น grinding เพื่อทำให้หุ่นของเราเก่งขึ้นนั่นแหละครับ และสารภาพตรงๆเลยนะว่าผมคิดผิดเรื่อง พี วี พี นะที่ตอนแรกคิดว่ามันจะน่าเบื่อบวกกับรำคาญ แต่เอาจริงๆแล้วมันสนุกมากๆนะครับถ้าเกิดว่าทีมของเราเนี่ยเป็นงานนะภารกิจในช่วง พี วี พี Phase เนี่ยมันจะมีการสุ่มจากหลายๆแนวนะครับ อย่างเช่นการดันกล่องลูกบาศก์ที่ดูยังไงมันก็คือ Payload Overwatch นะครับชัดๆ หรือแข่งเก็บถังพลังงาน หรือเล่นเหมือนเกมทั่วไปนี่แหละแค่วิ่งไปยิงอีกทีมได้ คือถ้าเราเล่นกันเป็นงานเนี่ยแบ่งคนทำภารกิจแบ่งคนไปป่วนทีมศัตรูแล้วทำสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ bad ass มากๆ อย่างผมเล่นเซเฟียนะครับวิ่งอ้อมหลังไปเก็บ support ฝ่ายตรงข้ามตายไป ถึงผมจะตายไปด้วยก็ตามนะแต่ว่าทีมที่ขาดคนคอย heal เนี่ยผมบอกเลยว่านรกแตกมากๆ แค่นี้ทีมผมก็สบายขึ้นแล้วนะครับและยิ่งช่วงที่ทั้งสองทีมมาเจอกันแล้วก็ดวลกันเนี่ยบอกเลยว่าโคตรมันครับหุ่นบางตัวที่เป็นสายแท้งหรือสนับสนุน ถ้าเกิด save ชีวิตใครได้หรือเข้าไปป่วนใครได้ มันก็จะเป็น feel ที่สุดยอดมากๆ support ช่วยชีวิตคนได้เนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึกดีจริงๆนะผมอยากให้คนหันมาเล่น support กันเยอะๆนะครับลองดู และที่ผมชอบมากๆก็คือมันจะมีไอเทมพิเศษที่เราเก็บแล้วจะแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ T-Rex ไปไล่ตบฝั่งโน้นเองได้ อันนี้โคตรมันเลยครับผมเวลาแปลงร่างแล้วไปย่ำยีทีมนู้นจนตายได้เนี่ยเป็นอะไรที่สะใจดีจริงๆ ถ้าจะมีข้อเสียผมคงมองว่าบางทีมันมั่วเกินไปนะครับมองหาใครก็ไม่ค่อยเจอ หนักถึงขั้นบางทีเนี่ยเราตายเป็นกล่องอยู่ข้างๆเพื่อนนะครับเพื่อนมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะและอีกนิดนึงก็คือผมรู้สึกว่าดีไซน์ฉากเขายังไม่สมดุลนะครับหุ่นสาย support บางตัวเนี่ยเล่นลำบากมากๆ ไม่มีที่ให้ยืน heal นะครับแล้วก็ heal ตัวเองก็ไม่ได้ บางทีโดนผู้เล่นฝั่งโน้นเข้ามานัวไม่พอนะครับไดโนเสาร์มารอบทิศอีกตายสิครับจะเหลืออะไร ไม่ใช่แค่ support เท่านั้นนะครับ แต่ว่าหุ่นสายลุยอย่าง Vigilante ที่ใช้ sniper เนี่ยบางทีก็ไม่มีที่ให้ยิงเหมือนกันครับเพราะว่าไดโนเสาร์มันมารอบทิศทางเลย กลายเป็นว่าถ้าไม่มีเพื่อนคุ้มกันนะครับหรือว่าหาช่องยิงเนี่ยมันจะเป็นหุ่นที่เล่นลำบากมากๆเลยนะก็ได้แต่หวังว่าเขาจะมีการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขเรื่องของดีไซน์แผนที่ในอนาคตนะครับหรือว่าแผนที่ใหม่เนี่ยก็ปรับปรุงมาให้มัน work กว่านี้หน่อย ยอมรับเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยผมดูถูกเรื่องของ gameplay ไปเยอะเหมือนกัน มันพยายามจะเป็นหลายอย่างมากเกินไปนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมรู้สึกว่ามันลงตัวแล้วก็พอดีมากๆ มันมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงจนทำให้เล่นไม่สนุก แต่อย่างว่านะครับตัวเกมมันเป็น live service ที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขกันอีกในอนาคต แต่เอาตอนนี้ก็สนุกแล้วครับ ยิ่งเล่นซ้ำๆปลดล็อก cutscene ในเรื่องอีกนี่บอกเลยว่าเพลินครับ แต่ว่าของแบบนี้ก็อยู่ที่ความชอบของผู้เล่นนะ อันนี้ขอติอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่หักคะแนน แต่ผมเบื่อมันครับ เบื่อหน้าไอรีเวทานเนี่ย คือทุกครั้งเวลาเริ่มเกมนะครับ ไอรีเวทานเนี่ยมันจะ intro ทุกรอบนะครับ skip ก็ไม่ได้ มันไม่ได้พูดซ้ำก็จริงครับ แต่หลักๆแล้ว dialogue มันจะคำเดิมๆ บทเดิมๆครับ ตลอดเวลาเนี่ยผมเล่นจนหลอนหน้ากับเสียงมาละวอนเลยครับ อย่างน้อย skip ได้ก็ดีนะ เอาเวลาที่ฟังมันบ่นเนี่ยไปจัด loadout กับเลือกหุ่นน่าจะดีกว่านะฮะ ช่วงหลังมาเนี่ยรีวิวเกมของ Capcom ทีไรผมก็อดไม่ได้ที่จะต้องชื่นชมกับ อาร์ อี Engine เสมอนะครับ และเกมนี้ก็เช่นกัน โดยเฉพาะเกมนี้ที่สุดยอดมากๆนะครับ บางฉากที่เราจะได้เห็นไดโนเสาร์เป็นร้อยเป็นพันตัวแห่กันออกมาจาก Vortex เนี่ย แล้ว frame rate ไม่ drop เนี่ยหรือว่าสะดุดเลยมันโคตรเจ๋งเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ฝูงไดโนเสาร์นะครับ จังหวะสาดเอฟเฟกต์หรือว่าตอนยิงกันนัวๆมั่วๆเสกหุ่นกดไม้ตายเนี่ยผมไม่เจอปัญหาใดๆเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกมมันดีจริง หรือว่าคอมผมแรงก็ไม่ทราบได้ แต่สำหรับผมนี่คือสุดยอดมากครับผมไหลลื่นแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย แม้จะเป็นเกมออนไลน์นะครับที่ต้องเชื่อมกับ Capcom ไอ ดี แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเน็ตคุณดีจริง ยังไงก็รอดนะครับ การ matchmaking ก็เจอแต่ผู้เล่นที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ไม่มีอาการ ping หรือว่าหน่วงใดๆ คือเห็นแล้วรู้เลยว่าเล่นโซนเดียวกันแน่นอนครับ ยิงโดนเป็นโดน ฟันตายเป็นตาย ไม่มีdelay หรือว่าหน่วงอะไรให้ได้เห็นกัน ในส่วนของ Setting นะครับและการตั้งค่าเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาเต็มแล้วก็ละเอียดมาก น่าจะเป็นเกมที่คุณปรับอะไรได้หลายอย่างที่สุดแล้วนะครับ ทั้งงานภาพ Upscale นะครับผมการใช้ลบรอยหยักหรือว่า Anti Aliasing หรือว่า Motion Blur เนี่ยปรับได้หมดเลยนะครับ เสียดายก็แค่บางการตั้งค่าเนี่ยเขาไม่มีรูป preview หรือว่าภาพตัวอย่างมาให้ได้ดูกัน แต่พวกการตั้งค่าเกมเนี่ยมาครบนะ ความเร็วเมาส์ การ mapping ปุ่ม หรือแม้กระทั่งความเร็วหรือว่า delay Subtitle ก็คือโอ้โห จัดเต็มครับเรื่อง setting ในเกมนี้ ทั้งตั้งค่าละเอียดทั้งปัญหาด้านประสิทธิภาพเกมแทบไม่มี ต้องบอกว่าเกมจาก Capcom ในยุคหลังๆนี้ performance ของพวกเขาเนี่ยเข้าขั้นสมบูรณ์แบบจริงๆครับ หลังจากล้มลุกคลุกคลานกับเกมแนว multiplayer มาหลายเกมนะครับ รอบนี้ Capcom เขาเริ่มมาถูกทางแล้ว ในด้านการทำเกม multiplayer นะครับ มีทั้งนัวทั้งมั่วสนุก แต่ก็ต้องใช้ทีมเวิร์กที่ดีนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องได้แหวกแนวมากๆ ผิดคาดจากที่ผมคิดไว้ตอนแรกว่ามันจะน่าเบื่อแน่ๆนะครับ ใครที่เป็นสมาชิก Game Pass ก็จัดไปครับ หรือถ้าซื้อขาดเลยผมว่ารอลดสักนิดหนึ่งก็ไม่เลวแต่ว่าโดยรวมคุณภาพของเกมนี้เข้าขั้นดีเลยครับ